สนับสนุนการถ่ายทำนอกสถานที่โดย บันทึกและแบ่งปันทุกความรู้สึกด้วย ดี วี ดี Handycam จากโซนี่
ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการเจาะใจอีกครั้งนะครับในภารกิจกรุงศรีเยลโล่พอยต์ล้านใจให้น้องเรียนนะครับ
ใช่ครับ
เรามาถึง วาย พี สองแล้วไปชมภาพกันเลยครับ
ไปชมกันเลยครับ
ไปชมครับ
อะไรดีครับคุณครูคนใหม่จะสอนอะไรดีครับผม
สอนอะไรดีคะครูคะ
เจอครูใหม่ครูใหม่มีอะไรดีมาจะได้เด็กจะได้รับความรู้ใหม่ๆไป
ดีค่ะครูคะ
นักเรียนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนครูชื่อว่าครูตุ้ยตุ๋ยนะคะหรือคุณครูพุทธชาตินะคะ
ครับส่วนครูก็ชื่อครู Nat นะครับ
และนักเรียนท่องสูตรคูณถึงแม่ไหนแล้ว ดีแล้วลูกและมีการออกไปบริหารประกอบเพลงไหมคะ
ไม่มีค่ะ
และตอนวันเด็กนักเรียนเคยเต้นไหมคะ
เต้นค่ะ
ขอเชิญพบกับศิลปินฤทธิเดชกับบทเพลงสูตรคูณแม่สาม
สามหนึ่งสามสามสองสามห้าห้าสามหกแปด
เฮ้ยเต้นยังไงวะ
เขามีสเต็ปนะ
คุณ Nat
นี่นี่โอ้โห
ป้าพี่พอจริงๆอะชอบใจมากเลยอะ
ฟ้าครับเชิญเลยครับ มันมีเล่นเอวด้วย
ใจมาก คุณ Nat ได้ไหม
ไม่ไหว
แบบน้องเปล
คือเอวน้องเข้าไปมากเลยนะครับ
ต่อไปสอนชั้นป ห้า ป หกรวมกันเลยครับผม
ป ห้า ป หกก็ต้องพัฒนากว่าที่สอนป สาม ป สี่เข้าใจไหมอันนี้ต้องสอนเข้ม
อืมยังไงเช่น
ก็เรียนเรื่องมวลอะตอมดีกว่า วันนี้มวลอะตอมมวลโมเลกุล
คิดดีแล้วเหรอ
ดีดีดีแต่ก่อนอื่นน่ะเราต้องรู้ก่อน
ผมว่าเราเอาอะไรที่แบบ มันเป็นจุดเด่นของเราเอามา สอนเขาดีไหม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน
มีได้เรียนร้องเพลงบ้างไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับ
ฝึกให้นักเรียนร้องเพลง
อะไรดีอ่ะ
ไก่ย่างเรียนไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไหนลองร้องให้ฟังหน่อยแซะ
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะลงไม่เสียมันจะลงไม่เสียเสียตุซ้ายเสียตุขวา จริงๆนะจริงๆนะจริง
คุณจะให้นักเรียนเนี่ยร้องให้เพราะๆเพลงไก่ย่างเนี่ยต้องร้องแบบใหม่ ไก่ย่าง มันจะโดนไม้เสีย ทำได้ไหมนักเรียน
จำได้ไหมครับ
เดี๋ยวครูจะทำให้ดูก็ได้อีกอย่างแบบแบบว่าแบบว่าเป็นวัยรุ่นศิลปินวัยรุ่นหน่อยนิดนึงก็แบบว่า
อ่ะ
ย่างถูกเผา ย่างถูกเผา มันจะเดินไม่เสียบ
หรือเป็นฮิปฮอปแบบครูนัทก็ได้
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา อะไรอย่างงี้ต้องคิดท่าเต้นแบบใหม่
ต้องคิดท่าเต้นต้องเต้นเออ
อ่า
วันนี้นะเราคุณครูสองคนก็ได้มาพบกับความน่ารักของนักเรียนชั้นป ห้า แล้วก็ชั้นป หก ทุกคนคุณนัทรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกว่าต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือนะครับเพราะนี้เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันแต่นักเรียนทุกคนก็กล้าแสดงออกซึ่งครูถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เออ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องเนาะดีมากๆนะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
บ้านดีๆนะนักเรียนนะ ครูบัวเขาเป็นตชดด้วยเหรอคะ
ค่ะเป็นตชด
เป็นตำรวจตระเวน
อืม
ค่ะ
ชายแดน
ค่ะ
แล้วครูสอนวิชาอะไร
ทุกวิชา
เหรอ
ค่ะ
ครูหนึ่งท่าน
อ๋อ
ทุกครูสาระ
สอนทุกวิชา
ค่ะต่อหนึ่งชั้นเรียน
เลขกับครูบัวภาษาไทยกับครู
ค่ะ
นี่ก็คือทั้งวัน
บัว
วิทยาค่ะ
เด็กปสองก็จะเจอครูบัวตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
บัวนี้ อายุครรภ์กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ก็เริ่มเก้าเดือนแล้วค่ะจะเริ่ม
เก้าเดือนแล้วหยุดสอนไปนานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้หยุดค่ะ
เก้าเดือนยังไม่หยุดสอน
เออ เอาคือคือที่ไม่อยู่เพราะไม่มีใครมาแทนด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คือคือโรงเรียนเราครูน้อยครูไม่พอนะคะแล้วก็
อืม
อีกอย่างถ้าเราไปมันก็จะขาดครู คือก็คือก็คือจะรอให้แบบ ใกล้ อันนี้ก่อนค่ะ
ใกล้จริงๆก่อน แล้วกำลังใจครูบัวล่ะคะ
บางครั้งก็รู้สึกท้อแต่ว่าแต่เราพอคิดถึง องค์สมเด็จพระเทพที่ท่านมีพระคุณกับเรา คือตัวของของครูบัวนี่นะเป็นเด็กตชดนะคะก็คือทุกอย่างอ่ะคือฟรีมาตลอดคือ เป็นพระคุณของพระองค์ท่าน ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยได้มาอยู่จุดนี้ ก็ได้มีโอกาสก็คืออยากจะตอบแทน
อืม
จากที่เคยเป็นผู้ที่ได้รับ
อืม
อยากจะให้คนอื่นได้เหมือนอย่างที่เราได้เนาะ
เป็น เป็นคนที่ให้บ้าง
นี่แหละ
นี่คือตรงนี้
ที่มาของกำลังใจในการทำงานหนักของพวกเขาในการแลกชีวิตส่วนตัวของเขา
อืม
โอ้โห แล้วพอตุ๋ยเนี่ยรู้ว่าต้องคู่กับ Nat เนี่ยเต็มตัวไงมั่ง
คือ
อย่าถามตุ๋ยถาม Nat ดีกว่า ตุ๋ยไม่ต้องเตรียมตัวมีเดียมีความสุขน้อง Nat นะครับ
จริงแล้วเมื่อกี้เราเห็นในภาพภาพในรถใช่ไหมครับมันมีเยอะกว่านั้นแต่เขาตัดออกไปเยอะแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ มันออกอากาศไม่ได้
มันออกอากาศไม่ได้
ตอนนี้ตุ๋ยลวนลามลวนลาม
เวลาไม่พอเฉยๆคือเราเคยดูแต่พี่ Nat นะคะทางทีวีที่อาจจะ on air ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่าอ่า
ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นในทีวีเนี่ยกับความเสียสละของเขาอะที่ไปถึงที่นั่นแล้วจริงๆอะเขามีมากกว่าที่เราได้เห็นอีกนะอาก็ประทับใจ
แล้วอย่างที่โรงเรียนนี้เนี่ยเขาขาดอะไรบ้างฮะ
ทางไปไม่ถึง
ยังค่อนข้างที่จะขาดแคลนอยู่มากๆ
ใช่ครับเราก็จะเห็นแบบห้องเรียนที่ไม่มีโต๊ะเรียนด้วยซ้ำเด็กต้องเรียนกับพื้นอะไรเงี้ยแล้วก็ห้องเรียนเด็กอนุบาลที่ขาดแคลนสื่อการสอนแล้วก็ค่อนข้างผุพัง
อืม ค่ะ
โอ้โหต้องใช้งบเยอะไหมครับอย่างของคู่นี้
แล้วด้วย
วาย พี สองเนี่ย
ทางเราถามมาคร่าวๆก็น่าจะประมาณใช้ประมาณสามแสนค่ะ
สามแสนครับ
ทำอะไรบ้างครับ
สร้าง
สร้างอาคารเด็กอนุบาลครับแล้วก็คือถ้าถ้ามีงบเพิ่มก็จะไปสร้างห้องน้ำด้วย
ครับ
ที่เราจะเน้นเป็นหลักๆเนี่ยก็คือสร้างอาคารของเด็กอนุบาลครับซึ่งในใน วี ที อาร์ ก็ยังไม่เห็นแต่จะเป็นเห็นในช่วงต่อไปเพราะว่ามันจะยิ่ง
ครับ
โอ้ดูแบบผุพังมากอ่ะ เด็กเด็กป สี่ ป ห้า ห้า หกเนี่ยคือเป็นห้องเรียนแบบดีแล้วนะครับนี่คือแบบดีแล้วคือจากที่เห็นต่อจากนี้คือจะจะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆ
แต่ละคู่นะครับหลักหลักแสนนะครับฟังดูก็ไม่มากไม่น้อยแต่ผมเชื่อมั่นว่าจะเป็นเลขที่น้อยไปเลยถ้าทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาคเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวิธีบริจาคเนี่ยมีหลายวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเอาง่ายที่สุดใกล้มือที่สุดนะครับ
หยิบมือถือขึ้นมาครับ
หยิบมือถือ เอส เอ็ม เอส มาเลยนะครับพิมพ์ วาย พี นะครับ Yellow Point เนี่ย วาย พี หนึ่ง
ตามด้วยทีที่ท่านชื่นชอบอยากจะช่วยร่วมบริจาค
นะครับ อ่า
วาย พี หนึ่ง วาย พีสองวาย
วาย พีสองวายพี
พีสาม
สามวาย
วาย พีสี่
พี สี่ติดกันเลยนะครับ วาย พี แล้วก็ตามด้วยเลขโดย สามตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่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  ครับ
หรือว่านะครับเดินทางไปที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทั่วประเทศทุกสาขานะครับบริจาคแจ้งความจำนงว่าอยากบริจาคให้กับโครงการนี้ร้านใจน้องเรียนนะครับก็สามารถบริจาคได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะไปช่วยพัฒนาโรงเรียนต่างๆครับ
และวิธีที่สามนะครับสามารถแลก Yellow Point ได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ Point เนี่ยได้มูลค่าห้าสิบบาทนะครับวิธีแรกทำอย่างไรเนี่ยเข้าไปดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจาะใจหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดอท คอม สแลช เยลโล่พอยต์ นะครับและช่วงหน้าครับ วาย พี สาม อากงและอาหมวย นะครับจะรับมือเด็กได้ขนาดไหนติดตามชม